อีก24 ชั่วโมงอีสานด่านหน้า เข้าอีสานก่อน คืนนี้ลมหนาวเข้าบางส่วนพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุงพลาชัยทาง Facebook ประจำวันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามในด้านของพื้นที่เสี่ยงลมกระโชกแรงที่จะเข้ามาด่านหน้าก่อน บริเวณภาคอีสาน ซึ่งจะมีลมหนาวเข้ามาคาดว่าจะเป็นชุดสุดท้ายของรอบนี้ และฝนฟ้าคะนองชุดต่อไป จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นจะพาไปดูในด้านของพื้นที่เสี่ยงลมกระโชกแรงที่จะเข้ามาในวันนี้ ซึ่งเข้ามาแล้วในบางส่วน บริเวณอีสานฝั่งตะวันออก และในคืนนี้จะเริ่มปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ก็จะทำให้มีลมกระโชกแรงเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ โดยเฉพาะนะครับตั้งแต่บริเวณพื้นที่มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ลพบุรี สระบุรี รวมถึงบริเวณพื้นที่ จังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และจังหวัดตราด ก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาเป็นบางจุดบางพื้นที่เนื่องจากนะครับบริเวณความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ช่วงที่ผ่านๆมาจนถึงในวันนี้ 7 กุมภาพันธ์ที่อ่อนกำลังลง และมวลอากาศเย็นชุดต่อไปจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุม ซึ่งในบางส่วนเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาก่อน และอุณหภูมิจะเริ่มลดลงตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ 8-10 กุมภาพันธ์ ซึ่งช่วงแรกลมกระโชกแรงบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน พัดบริเวณเส้นความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่รอบนี้ ระหว่าง 1,014 จนถึง 1,022 เฮกโตปาสคาลปกคลุม ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน มีอากาศเย็นถึงหนาว ภาคกลางภาคตะวันออกก็จะมีอากาศเย็นเข้ามา รวมถึง หลังจากลมหนาวชุดนี้แผ่เข้ามาปกคลุม หลังจากวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ก็จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองแทรกเข้ามาได้บางพื้นที่ ซึ่งฝนแทรกจะเน้นภาคตะวันออกและภาคอีสานทางตอนล่างๆหน่อยนะครับ ซึ่งจะเริ่มมีเมฆเข้ามามากจากอากาศที่อุ่นขึ้น ตั้งแต่ 11 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ และนะครับในด้านของการกระจายกลุ่มฝน จากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำกลุ่มฝนเข้ามาบางส่วน บริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างและภาคตะวันออก ก็จะทำให้มีเมฆเข้ามามากนะครับ และจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ ตั้งแต่ 11 จนถึง 15 กุมภาพันธ์ และหลังจากนั้น 16 จนถึง 21 กุมภาพันธ์ จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นนะครับ การกระจายของกลุ่มฝนเพิ่มมากขึ้น จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานและภาคตะวันออกนะครับ ส่วนภาคกลางก็จะมีฝนได้บางพื้นที่ ก็จะเน้นทางฝั่งล่างๆหน่อยนะครับ คือในช่วงหลังๆนะครับ บริเวณภาคกลางตั้งแต่ 16 จนถึง 21 กุมภาพันธ์ ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ แอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศจากผอ.สมควรต้นจานกันนะครับในช่วงระยะเวลาดังกล่าว 7 กุมภาพันธ์ในวันนี้มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงดังนั้นลมหนาวถอยนะครับ การสะสมของกลุ่มควันกลุ่มพิษ PM 2.5 เพิ่มขึ้นต้องระวังเมื่อออกจากบ้านนะครับในช่วงนี้และทิศทางลมเริ่มเปลี่ยนแปลงมีลมทิศใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมในตอนเช้าจะมีหมอกเข้ามาในบางพื้นที่อุณหภูมิเริ่มเพิ่มสูงขึ้นในตอนกลางวันจะมีอากาศร้อนทิศทางลมแปรปรวนหลังจากนั้น 8-10 กุมภาพันธ์ก็จะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่เสริมลงมาปกคลุมอีกช่วงเป็นช่วงปลายของฤดูหนาวนะครับและจะมีลมกระแสลมฝ่ายตะวันออกพัดปกคลุมอีสานกลางและตะวันออกรวมถึงภาคใต้และมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมทะเลจีนใต้ด้านตะวันออกของเวียดนามทำให้มีเมฆเพิ่มขึ้นและมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเกิดขึ้นบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ตั้งแต่ 11 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมก็จะอ่อนกำลังลงอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นอากาศร้อนในตอนกลางวันแต่ไม่ถึงกับร้อนจัดนะครับลมที่ปกคลุมอ่อนกำลังลงจะมีฝนเล็กน้อยบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างและภาคตะวันออก หลังจากนั้น 16-21 กุมภาพันธ์ลมเริ่มแปรปรวนมีลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนปกคลุมภาคเหนืออีสานตอนบนและลมทิศใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอีสานตอนล่างและภาคตะวันออกทำให้มีฝนเกิดขึ้นบางพื้นที่การกระจายของฝนเพิ่มมากขึ้นต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเนื่องจากมีการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลนะครับในช่วงนี้จากฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อนสภาพอากาศก็จะมีความแปรปรวนซึ่งข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามาประมวลผลใหม่นะครับแอดมินนำมาให้ชมเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจและการติดตามสภาพอากาศ ต่อไปมินจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 7-8 กุมภาพันธ์ 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 15-21 องศาและสูงสุด 33-36 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-15 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า ลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลง 2-3 องศา อุณหภูมิต่ำสุด 14-19 องศาและสูงสุด 32-35 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-18 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศเย็นและจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาและสูงสุด 34-36 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่งอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 20-25 องศาและสูงสุด 33-36 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 33-35 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก อากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาและสูงสุด 32-34 องศา ตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ตั้งแต่สงขลาลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาและสูงสุด 33-36 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมอาจจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ